สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี สบายดี สบายดี สบายดี
สบายดี
ต้องใช้คำนี้นะคะ เพราะที่เราสัมภาษณ์อยู่เนี่ย มาจาก สปป.ลาว นครหลวงเวียงจันทน์นะคะคุณผู้ชม เหลือเชื่อ เราก็นึกว่าคนไทย
คนลาว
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 คนเวียงจันทน์
คนเวียงจันทน์
ແມ່ນ ຝາກເນື້ອຝາກໂຕແດ່ເດີ້ ຝາກຮ້ານແດ່
ຊື່ຮ້ານຫยังคะ
ຮ້ານຕາແຕັດທູລາວ
ໂອ້ ຮ້ານຕັ້ງຢູ່ໃສ?
ຮ້ານຕັ້ງຢູ່ຮ້ານຈອມມະນີ
ຈອມມະນີ
ແມ່ນບໍ່?
ปกติมีคนไปสักเยอะไหมที่นู่น
เยอะ
เยอะ
พอสมควรอยู่
พอสมควร นี่ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเตะตานักข่าว ตั้งแต่นักข่าวเห็นวินาทีแรกเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบใจหลายๆ
เตะตาเจ๊หมวยตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะคะ บอกว่า อู้ น้องเขาแบบ ก็ว่าอยู่ทำไมเขานอบน้อมถ่อมตนมาก เจอเราเขาไหว้เลย เขาบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือมารยาทดีมาก
ຂອບໃຈ
แล้วสักทั้งตัวเนี่ย อย่าบอกว่าช่างคนนี้เป็นคนสักคนเดียวหมดเลย บ่แม่นครับ ว่าซั่น เพราะอีหยังคือมักการสัก
ใจมัก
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 หัวใจมันใหญ่กว่าตับนะคะ ดูก่อนนี่
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
นี่ ไม่แน่นะคะ ใครอยากเห็นตัวจริงนะคะ อาจจะมีงาน ถ้าใครอยากเห็นตัวจริง น้องชื่ออะไรนะ
ຊື່แท้ໆລະແມ່ນໜ້ອຍນາ.
น้อยนา
น้อยนา
น้อยนานะคะ
เพราะว่าคนลาวเขาเรียกเจ๊ลายสายเจาะ
เจ๊ลาย
เจ๊ลายสายเจาะ
เจ๊ลายสายเตาะ
เจาะ
เจาะ อ๋อ
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบลายเยอะกว่าเพื่อนอยู่ที่ประเทศลาว แบบว่ามีลายหลายกว่า แล้วก็เป็นช่างเจาะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า โอเค
เป็นช่างเจาะ
ช่างสัก
อ๋อ
อยู่ร้านต้าแทททู
จ้า แล้วนี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ใครเจาะให้
เจาะเอง
เจาะเอง โอ้โห ไม่ธรรมดา
เจาะเอง
เจาะเองนะคะท่านผู้ชม
ทั้งตัว
ทั้งตัวเจาะเองด้วย เดี๋ยวให้ดูหน้าน้องนะคะ ให้ดูหน้าน้องชัดๆ นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
โอ้โห เจ๋ง สวย
ทั้งตัว ไม่รวมนะคะ
ไม่รวม
ไม่รวมนะคะ
นี่ เป็นคนที่หมวยเห็นตะกี้เนี้ย หมวยบอกว่า เอ๊ะ ดูน้องเขาดูเรียบร้อยจังเลย ทำไมเขาสัก แต่ทำไมเขาเจาะ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม คือทุกคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ นี่
แม่นๆ
เจาะเอง
เจาะเองทั้งตัว
โทษนะคะ โทษนะ ใบหูนี่กี่รู โทษนะคะ
เยอะอยู่
โอ้โห
นี่ก็ระเบิดหูแล้วก็ขาดเลย
โอ้โห หูขาด ตัวน้อยนะคะ ตัวน้อยแต่โคตรเจ๋งเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมีแน่นอน FC ทางไทยเนี่ย ใครที่อยากไปเจอร้านน้องนะคะ ที่
ไปหาเลย
เดี๋ยวเราไปเวียงจันทน์เราจะไปเยี่ยมถึงร้าน
ยินดีนะคะ ยินดีนะคะ
เราไปเวียงจันทน์เราจะไป
ฝากร้านด้วยค่ะ
ก็ฝากงานตัวเองเลยว่าสักแบบไหนทำอะไรได้มั่ง แล้วตัวเองทำอะไรมั่ง ฝากเลยค่ะ FC ทางประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่ชมรายการนี้นะคะ
เจ๊ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว
ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว
จ้ะ แล้วก็ช่องเจ๊หมวยเบิกบาน
ค่ะ นี่นะคะ
ช่องเจ๊หมวยเบิกบาน
เจ๊หมวยเบิกบานนะคะ ฝากช่องพี่เขาด้วยนะคะ แล้วก็หนูเป็นช่างเจาะ ช่างสัก แล้วก็ขายน้ำหอมอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ อยู่เวียงจันทน์ ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวลาว เดี๋ยวติดต่อหาหนูนะ
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับ มาเลย เดี๋ยวพี่พาเที่ยว
มาเลย
เฟซบุ๊กชื่อน้อยหน่า น้อยหน่า พุทธนาลี
ภาษาลาวไทย
ภาษาอังกฤษ แล้วก็เจ๊ลาย เจ๊ลายหมดตัวเป็นภาษาไทยนะคะ
ค่ะ เจ๋งมากนะคะ ฝากผลงานของเจ๊น้อยหน่าด้วยนะคะ รู้สึกว่ามีอีกบูธใช่ไหมคะ
ค่ะ มีอีกบูธค่ะ มีสองบูธนะคะ
เดี๋ยวเราตามไปอีกบูธหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ ยินดีค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ตามหาอยู่ ไป
ดูออกไปข้างนอกมา
อ๋อ
หนูก็อยู่ข้าว
นี่นะคะ เราจะตามมาอีกบูธนะคะท่านผู้ชม
ประเภทงานนี่ค่ะ
เหลือเชื่อนี่เข้ามาจากนครหลวงเวียงจันทน์
เป็นคนลาวสด
เป็นคนลาว
ลาวสดๆ นะคะ อันนี้คือร้านที่สอง
ร้านที่สองนะคะ นี่ไง
นี่ร้านที่สอง อันนี้ร้าน
อันนี้ อ๋อ นี่ช่างผู้หญิงเหรอคะ
ค่ะ ร้านของเราจะมีช่างสักเป็นคนละ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
อ๋อ ช่างสักคะ
ค่ะ
ชื่อช่างอะไรเอ่ย
ช่างหนูตาตูค่ะ
ช่างหนู
ฝากร้านด้วยนะคะ
สบายดี สบายดี
สบายดี
ค่ะ นี่นะคะ
อันนี้คือร้านที่สอง
ผู้หญิงสักนะคะ ซึ่ง โอ้ ครูน้ำเห็นแล้วเป็นไงครูน้ำ
จำ
ครูน้ำเขาก็เป็นช่างสักเหมือนกัน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ
นี่นะคะ แล้วร้านนี้ก็คือมีผู้หญิงสัก แล้วก็มีผู้ชายสัก
ผู้ชายสัก ใช่
ถ้าผู้หญิงคนไหนไม่อยากให้ผู้ชายสักก็ผู้หญิงก็ได้
เอาผู้หญิงได้ เพราะว่าร้านเรามีสองร้าน
ร้านเรามีสองร้านแล้ว อยู่ใกล้กันไหม
อยู่ใกล้ๆ กันค่ะ
อยู่ใกล้ๆ กัน นี่นะคะ ก็จะหน้าเจ๊น้อยหน่านะคะ นี่ เจ๋งมากเลยน่ารักมากเลยนะคะ แต่ตัวจริงอ่อนน้อมถ่อมตนมากนะคะท่านผู้ชม <laughs> ตัวจริงอ่อนน้อมมากบอกไว้เลยว่า แล้วก็ฝากร้านอีกทีร้านนี้ชื่อร้าน
ร้านนี้คือร้านหนูตัดซูนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ร้านเจาะร่างกายทุกส่วนในร่างกายรับเจาะทุกส่วนเลยนะคะ
อยากเจาะตรงไหนมาบอกเจ๊น้อยนะ
มาเลยค่ะรับฝังมุกด้วย
นี่
มีผู้ชายเขาชอบนะ
ไม่ธรรมดานะคะ
รับหมด
ไปเรียนมาจากไหน
ชอบศึกษา
ศึกษาแล้วก็ลองทำ
แล้วก็ลองทำด้วยตัวเอง
เอาหน้าตัวเองทำ
สดสด
ไม่ได้กลัวว่าหน้าตัวเองจะพังเลยใช่ไหม
ใจล้วนๆค่ะพี่
ใจล้วน
ใจล้วนๆค่ะพี่
หัวใจใหญ่กว่าตับสุดยอดจริง
ล้วนๆค่ะพี่ขนาดว่าประเทศเราเขาไม่ทำได้อ่ะเปิดเขายังไม่มีแบบคนที่ชอบเยอะขนาดนี้นี่เขาคนแรก
น่าจะคนแรกค่ะเพราะเท่าที่ไปนครหลวงเวียงจันทร์มาเราก็
เขาเรื่องของแอนตี้กับการสัก
อ๋อ เดี๋ยวเราจะบอกว่า ตอนนี้โลกเปิดแล้วนะคะท่านผู้ชม คือโลกเปิด พอโลกเปิดเนี่ย ประเทศไทยไม่แอนตี้คนสักนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ประเทศไทยไม่แอนตี้คนสักและประเทศไทยจะเข้าใจคนชอบสักสักสวยงาม กับสักเลอะเทอะ กับสักนักเลงสักขี้คุกมันไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมแยกแยะด้วยนะคะ อันนี้สักศิลปะเขาเรียกศิลปะนะคะ
ศิลปะ
ค่ะ
ที่ผิวหนังบนร่างกาย
อันนี้ก็คือช่างฝีมือดีนะคะ ช่างฝีมือดี
ทั้งหมดนี่ก็เหลือ
เป็นรูปอะไรมั่งเอ่ยขออนุญาตเป็นรูปอะไรมั่ง
โอ้โหเยอะเกิน
อันนี้คือชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
แบบไหนเอ่ย อันนี้รูปอะไรดอกไม้หรืออะไร
ไม่อันนี้เป็นหัวกะโหลก
เป็นหัวกะโหลก
นี่สักมาหลายปีแล้วนะคะ
หลายปีแล้วใช่ไหมคะนี่สียังไม่ตก
นี่
สียังสวย
คือ 10กว่าปี
โอ้โห นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ น้องคุณเจ๊น้อยหนานะคะ โอ้โหเอาขอดูข้างหลังหน่อย ขอดูข้างหลังหน่อยค่ะโชว์ข้างหลังหน่อย โชว์ข้างหลังหน่อย ไม่ธรรมดานะคะ สุดยอดนะคะ นี่ สุดยอดนะคะ รอดูว่าวันนี้เจ๊น้อยหนาจะคว้ารางวัลอะไรไปนี่
ต้องได้แหละ
ต้องได้เลยเนาะเรา
ต้องได้แหละ
สุดยอดนะคะ เราชอบบุคลิกเจ๊หน่อยจังเลยอ่ะเพราะว่าเจ๊น้อยหนานี่แบบเป็นหญิงมั่นนะคะ อย่างนี้เขาเรียกหญิงมั่นนะคะ ท่านผู้ชม แต่ที่ลาวยังไม่ค่อยเปิดด้านนี้เท่าไหร่
วางแมว
แทททูเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย คือเขาจะไม่แอนตี้กันเลย น้อยคนที่จะแอนตี้เพราะว่าดาราส่วนมากจะชอบสักเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ศิลปินดาราอย่างเงี้ยสักกันเยอะมากที่เมืองไทย เขาจะไม่แอนตี้กันเลย
ค่ะ
แต่ที่ลาวก็ยังไม่ค่อยเปิด ยังแอนตี้อยู่
ยัง
ยังขออนุญาตนะคะ อย่างเขาเห็นเจ๊น้อยหน่าเนี่ยไปเดินถนนที่ สปป.ลาว มีคนเคยทักไหม
ทักเยอะ
ทักเยอะ
ทักเยอะ มีคนชอบ และก็ไม่ชอบ แต่เราห้ามความคิดของแต่ละคนไม่ได้
เก่งมาก ต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะท่านผู้ชม
เราทำด้วยใจ เราทำด้วยความรัก เราชอบการสักลาย การเจาะ ใครไม่ชอบไม่เป็นไร เราชอบแต่ความรู้สึกตัวเองมากกว่า
สุดยอดนะคะ นี่ผู้หญิงสตรองนะคะ ขอบอก สวยเก่ง และฝีมือไม่ธรรมดา นักเจาะแห่ง สปป.ลาว และอีกหน่อยอาจจะได้เจาะดาราไทย หรือทั่วโลกเป็นไปได้ค่ะ ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณนะคะ
สบายดี
สบายดี